สวัสดีครับ CZ เจ็ดสิบห้า SP ศูนย์หนึ่ง Shadow นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ UGSR นะครับ เป็นสีทรายนะครับ หรือจะเรียกสีเทาก็ได้นะฮะ ตัวปืนสวยๆแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะ โลโก้มาเต็มนะ CZ เจ็ดสิบห้า SP ศูนย์หนึ่ง นะครับ Shadow เก้าคูณสิบเก้า โลโก้ CZ ด้ามเป็นด้ามยางแท้ๆเลยนะครับ มีโลโก้ CZ มาครบหมดเลยนะฮะ ตัวนี้จะพิเศษกว่าชาวบ้านเขาคือมีตัวท่ออะแดปเตอร์หน้ามาให้นะครับ อันนี้คือจะเป็นท่อยางมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากซื้ออุปกรณ์เสริมใส่ comp ใส่เก็บเสียงก็สามารถใส่เสริมเพิ่มเติมได้นะ ศูนย์หน้าเป็นศูนย์หน้าทรงสูงนะครับ ทรงสูงนะ ทรงสูง ศูนย์หลังทรงยกสูงเหมือนกันนะ แต้มจุดสีขาวมาแบบนี้นะครับ แล้วก็นกสับเป็นเหล็กนะครับ เป็นนกสับแต่ง มี safe สำหรับคนถนัดมือขวานะครับ แล้วก็ถนัดมือซ้ายนะฮะ ใช้ซ้ายขวาได้ แล้วก็ไกเป็นไก double ครับ ด้านหน้ามีราง ยี่สิบ มิลนะครับสำหรับติดอุปกรณ์เสริม อ่า checker มีด้านบนนะ ซ้ายขวา แล้วก็มีด้านหลัง ลำกล้องเป็นลำกล้องขนาดสี่ สี่นิ้วครึ่งนะตัวนี้นะ ลำกล้องค่อนข้างยาว แล้วก็ ตัวอุปกรณ์ที่มาในกล่องก็จะมีหนึ่งปืนหนึ่งแมกกาซีนในราคา ห้าพันเก้าร้อย ครับเพื่อนๆครับ ชุดพร้อมเล่นมีแก๊สลูกซิลิโคน speed load ชุดนี้ปกติอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท เราคิดให้อยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ ซื้อแค่ปืนเอาค่าส่งไปร้อยหนึ่งนะครับ เป็น หกพัน แต่ถ้าเกิดซื้ออุปกรณ์พร้อมเล่นจะบวกไป แปดร้อย นะครับ ซื้อพร้อมเล่นชุดใหญ่อย่างนี้จะคุ้มกว่านะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้เป็นงานจากค่าย เค เจ Work ไต้หวันนะครับ เป็นผู้ผลิตมิติหนึ่งต่อหนึ่งเทียบเท่ากับปืนจริง น้ำหนักตัวปืนครับ น้ำหนักตัวปืนอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะฮะ ความแรงก็โดยเฉลี่ยก็ประมาณ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อย บวก ตัวนี้นะ นะฮะชุดพร้อมเล่นตกอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย สวยๆเลยนะ อ่ะ มีไม่เยอะนะครับ เป็นสีพิเศษ ขึ้นลำ มา ขึ้น safe ก่อน เหนี่ยวไกไม่ทำงานนะ ปลด safe ลง มา เรามาดูความแรงครับ โดยเฉลี่ย สองเก้าสาม สองเก้าเจ็ด ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ มาเลย ส่วนหน้าส่วนหลังจัดค่อนข้างง่ายครับเพื่อนครับ ผมเล็งดูว่า เมื่อกี้ตอนยิงโอ้อย่างแม่นเลย CZ แม่นอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เอส พี ศูนย์หนึ่ง ตัวสีพิเศษครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่ติดตามชมกันจนจบครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสินค้าครับ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอ็ม โฟร์ บี บี Gun Shop ครับ ไอ ดี ไลน์ เพื่อนๆ ใส่ตัวเครื่องหมายแอดก่อนนะครับ แล้วก็ M เลขสี่ บี บี จี ยู เอ็น กัน เอส เอช โอ พี Shop ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ